اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يقول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تبذر تبذيرا. Dan janganlah kamu bazir sebagai bazir yang jelas-jelas. Maka patut kita pesan kepada semua kita pakak jadi jaga ทรัพยากรพลังงาน kita sungguh-sungguh. Sama ada dua kali air dengan api, jaga benar-benar. Jangan pakai air lebih pada keperluan, jangan pakai api lebih pada keperluan, kerana itu adalah bazir. Innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin. Bazir adalah saudara syaitan. Nah, kita sekat jadi pengikut jadi, jangan sampai jadi adik-beradik dia. Kalau kita telucuk-telucuk tu jadi pengikut syaitan, tapi adik-beradik ni berat. Nah, jadi adik-beradik syaitan ni Tuhan kata, Tuhan seolah marah benar kalau orang membazir. Nah, jangan ambil semaya asal dalam batil ya. 1 ลิตรพอแล้ว ambil semaya, tapi kita cai bum. Nah, tak tahu apa lit bazir. Nah, itu begitu juga segala pakaian gapo kita. Dalam ห้องทำงานห้องเรียนห้องgapo tengok molek ก่อนออก ต้องดูให้เรียบร้อยว่าใครออกนะ itu ต้องปิดอะไรที่เกี่ยวข้องกับพลังงานของเรานะอินชาอัลลอฮ์นะ แล้วก็อันสำคัญที่สุดที่อบีพูดกับนักศึกษาเมื่อกี้นี้ คือบาเซรอมอร ถ้าเราเห็นน้ำก๊อกออกมาบุมเราก็วิ่งไปปิดก๊อก เห็นไฟฟ้ากำลังสว่างไม่มีใครอยู่เราก็ไปปิดใช่ไหมครับ แต่ว่าชีวิตเรา เราจะปิดได้ไหมมีก๊อกหยุดให้ชีวิตชะงักได้ไหม ไม่ แต่ดอกก็ชีวิตkita jalan semuaชีวิต เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้นั่นคือมุบาซิรถ้าใช้ดีก็ได้ ทุกวินาทีของเรามัสอูลอามามัลลอฮ์ ชีวิตมันแพงกว่าน้ำแพงกว่าไฟฟ้าอีก เราบาเซตชีวิตโอ้ เสียหายมากๆน่าเกลียดมากๆด้วยมันไม่ใช่ธรรมดาบาเซตชีวิต นะ คือเราปล่อยชีวิตไม่ได้ทำอะไร ซิกเกตก็ไม่ ทำอะไรก็ไม่อะไรก็ไม่อยู่ มันบวกกับการพูดจาไม่รู้เรื่องอีกแล้ว จกรจกรทับนามกะจะนะ maka itu orang panggil นั่นคือมาบาเซตชีวิต ยิ่งกว่ามุบาซิรน้ำกับไฟฟ้าอีกขอฝากไว้ให้ทุกคนเพราะชีวิตไม่มีก๊อกที่จะปิดปิดก็ไปกุโบร์ ใช่ไหมฮะปิดชีวิตก็ไปกุโบร์เลย นะ เลยก็เราก็ต้องพยายามใช้ให้เป็นทุกวินาทีมันผ่านเราเราก็ใช้ให้เป็นซิกรอย่างน้อยก็ เราอิมานต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์อยู่กับเรากำลังสอดส่องดูเราทุกวินาทีที่ไหนเราอยู่ วะฮุวะมะอะกุมไอนะมากุนตุมนั้นอย่างน้อยที่สุดนะขอให้ฝากชีวิตของทุกคนให้ทุกคนนะดูแลชีวิตให้ดีอย่าไปมุบาซิรลาตุบาซิรอุมรกะลิอันนะอุมรกะยานีมัสอูลอะมามอัลลอฮ์ฟีกุลลิดะกีกะมินดะกาอิกฮายาติก มัสอูลอะมามอัลลอฮ์ ยังไงบาซิมาซอดะบาซิมาซอiaitu bazir umur เราคิดว่าเวลาไม่สำคัญจริงๆก็เวลาคือชีวิต ชีวิตคืออัลลอฮ์ อย่าเด็ดขาด ต้องซิกรให้มาก นะซุบฮานัลลอฮ์บะฮัมดีเราว่าอย่างเดียวนี้ให้ได้อย่างน้อย100 ครั้งอย่างทำไมไม่ทำ มีอะไรอุปสรรค ขับรถก็ว่าได้ซุบฮานัลลอฮ์บะฮัมดีซุบฮานัลลอฮ์บะฮัมดีซุบฮานัลลอฮ์บะฮัมดีอะไรที่ทำให้เราไม่ซิกร واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون والله الموفق والهادي إلى سواء السبيل والسلام عليكم ورحمة الله.